ศิลปินที่เคยใส่ชุดเนื้อวัว เลดี้กากา เรื่องนี้กลายเป็นตำนานในวงการแฟชั่นและวงการดนตรีเลยก็ว่าได้ ในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Awards ปี สองพันสิบ ที่จัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา เลดี้กากาปรากฏตัวบนพรมแดงพร้อมกับชุดที่ทำจากเนื้อวัวดิบจริงๆ หลายคนทั้งตกใจและประทับใจ และตั้งคำถามว่าเธอทำไปเพื่ออะไร ซึ่งเลดี้กากาออกมาอธิบายว่า ชุดเนื้อนี้เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงจุดยืนทางสังคมของเธอ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนและการคุ้มครองบุคคลหลากหลายเพศในกองทัพสหรัฐ เธอกล่าวว่า ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิของเรา ในไม่ช้าเราก็จะมีสิทธิเหลือแค่เนื้อบนตัวเราเท่านั้น แม้จะมีเสียงชื่นชมมากมาย แต่ก็มีเสียงวิจารณ์มากมายเช่นกัน โดยเฉพาะจากกลุ่มสิทธิสัตว์เช่นเพทาที่มองว่าเป็นการไม่เคารพชีวิตสัตว์ หลังจากจบงานชุดเนื้อนั้นก็ถูกนำไปผ่านกระบวนการอนุรักษ์แห้ง และจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ Rock and Roll Hall of Fame นั่นเองค่ะ